เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เทศกาลเห็ดเริ่มแล้ว กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวเลย ซอมเบิ่งอยู่เด้อ ถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจไปกับฉัน <laughs> เก็บไม่เยอะ เก็บไม่เยอะวันนี้ เอาแค่พอแกงเนาะ เอากะต่าเดียวพอ เอาพอแล้วแลงพอ มื้อใหม่จั่งมาเก็บ อย่าบอกนะว่าเจอเธอที่นี่ <laughs> ถ้าบอกก็คือหายไปกับตา แต่เก็บเห็ดนะจ๊ะเนาะ เก็บเห็ดต่างแดน ห้ามบอกเพื่อน ห้ามบอกใคร ต้องไปคนเดียวค่ะ <laughs> ปะ กลับบ้านพอแล้ว กะต่าเดียวพอ เยอะมาก เหลืองอร่ามเลยค่ะ